ช่วง Auto Feature ของเราวันนี้นะครับ เราจะมีรถยนต์ SUV หรู 2 คันมาประกบกันครับ นั่นก็คือ BMW X3 นะครับ และก็ Volvo XC60 นะครับ วันนี้ผมไม่ได้อยู่คนเดียวครับ ผมอยู่กับบรรณาธิการของนิตยสาร Auto Bild Thailand อีกท่านหนึ่งครับ คุณเอกชัยคำนนิตครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ชวนคุณเอกชัยมาคุยด้วยกันนะครับ กับเรื่องของSUV ดีเซลนะครับ
ครับ
ครับเป็นไงบ้างครับ 2 คันนี้แหม
ก็ต้องบอกว่ามัน <laughs> พูดยากครับ
พูดยากเลยนะฮะ
คือถ้าใน segment นี้ต้องบอกว่า X3 เนี่ยเขาคุมตลาดอยู่
ใช่ใช่
นะฮะ เพราะว่าด้วยชื่อเสียง
เลยจาก X3 ไปแล้วไม่มีเลยนะตลาดนี้โล่งไปเลย
ไม่มีแล้วฮะไม่มีตอนนี้ครับก็โล่งเพราะของดาวสามแฉกก็ไม่ได้ลงมาตรงนี้ ก็เล่นรุ่นใหญ่เลย
ใช่
ครับ
ใช่
ก็มีเนี่ยฮะ
XC60 เข้ามา
XC60 ครับใช่เข้ามา
นะครับ
ก็ต้อง
แต่ว่าเขาก็เข้ามานานแล้วเหมือนกัน
เข้ามานานฮะช่วงนั้นก็ประมาณสัก 3-4 ปีได้แล้วฮะ
ครับแต่ยังเป็นเครื่องยนต์รุ่นเก่าอยู่
ดีเซล แต่นั้นแต่ว่าเครื่องนั้นเป็นเครื่องยนต์
เป็น D5
D5 เครื่องยนต์แบบเขาเรียกอะไร5สูบ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมา4สูบเพราะว่า Volvo เนี่ยเปลี่ยนบุคลิกการเครื่องยนต์ใหม่คล้ายๆคล้ายๆ BM เหมือนกันก็คือจาก
นะ
เอาทุกอย่างมายำรวมกันหมด
เครื่องใหญ่ๆ
แล้วก็ให้เหลือใช้ได้ครอบคลุมหมดทุกรุ่น มันก็เลยกลายเป็นว่าจากเครื่องยนต์3ลิตรก็4สูบเหมือนกันอันนี้ก็2ลิตรก็4สูบเหมือนกัน ทำให้มันใช้งานได้ครอบคลุมมากขึ้น
จะว่าไปแล้วนี่ถือว่าคอมเพลกันแบบตรงๆเลยนะ
ครับ โอ้โห เป๊ะเลยฮะ เค <laughs> รื่องยนต์2ลิตรเท่ากัน
เครื่องยนต์สองที่เท่ากันเครื่องยนต์ดีเซลเหมือนกัน
ครับ เหมือนกัน แล้วก็ระบบเกียร์8 speed เหมือนกัน
ระบบเกียร์8 speed เหมือนกัน
ครับ
นะฮะ X3 เนี่ย จะว่าไปแล้วนี่ก็เรียกว่ามีอุปกรณ์อะไรต่างๆมาเพียบเลยเหมือนกันนะ
ก็ถือว่าก็ถ้าในแง่ของไอ้อย่างถ้ารถหรูมันก็ต้องมีของทุกอย่างครบเหมือนกันนะฮะแต่ว่าถ้ามาเปรียบเทียบกับ
ครับ
Volvo แล้วต้องบอกว่า
โอ้โห
อาจจะ <laughs> ผมอยากจะหยิบโพยมาให้เห็นเลยว่ามันเหมือนเมนู
ฮะ
1 2 3 4 5 9 10
ใช่ใช่
เพราะว่าของ Volvo เนี่ยจัดมาแบบเพียบมาก
ใช่
โดยเฉพาะเรื่องระบบความปลอดภัยต้องบอกว่าของเขานี่
ครับ
นำเบอร์หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่งเลยนะฮะ
นะฮะก็ถือว่าเป็นรถที่มาได้สวยอะฮะแต่นี้ว่าทางเมืองไทยอาจจะไม่เหมือน <laughs> ใช่ไหมฮะยังการยอมรับก็ยังค่อนข้างถึงแม้จะมานานแล้วเหมือนกันนะฮะต้อง
ครับ
Volvo แต่ว่ารุ่นใหม่นี่ต้องยอมว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่เอี่ยมสำหรับคนไทย
ใช่ใช่
ซึ่งบางทีการยอมรับมันยาก แต่ว่า ตัวเนี้ยผมว่าเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่คนจะต้อง หันมามอง Volvo มากขึ้น
ครับครับกลับมาที่
ครับ
BM กันสักนิดหนึ่งเดี๋ยวจะว่าไม่ได้สนใจรายละเอียดเขาX3
อ่าฮะครับ
นี่ก็ในส่วนของดีเซลเนี่ยเขาก็จะมี iDrive
ถูกต้องฮะ
นะมีหน้าจอที่จะโชว์ฟังก์ชัน
อือฮึ
ต่างๆพวกนี้ก็มีมาให้ครบในสไตล์ของ BMW
อือฮึ ก็มีเหมือนเดิมฮะมีเหมือนเดิม
ทีนี้เรามาคุยกันถึงเรื่อง สมรรถนะละอันนี้ต้องให้คุณเอกชัยได้วิพากษ์วิจารณ์กันเลยครับ
อ๋ออันนี้ คือต้องยอมรับเลยนะครับผมเนี่ย กับไอ้รถไอ้ยุโรปเนี่ยค่อนข้างที่จะค่อนข้างเหมือนสนิทสนมกันมากโดยเฉพาะ BM
ใกล้ชิดหน่อยฮะ
<laughs> ก็คือ Volvo ตัวนี้คือเปลี่ยนจากเครื่องยนต์อย่างที่บอก 5 สูบมาเป็น
ครับ
4 สูบใช่ไหมฮะแต่ว่าแรงม้าเนี่ย
เครื่องยนต์เล็กเล็กลงแต่ว่า สมรรถนะดีขึ้น
เขาเนี่ยดีขึ้นพูดถึงในแง่การขับขี่ต้องบอกว่า
ครับ อืม
ผมมาเทใจให้ X3 มากกว่าเนื่องด้วยการที่ว่าเครื่องยนต์เขาเนี่ย
อืม ครับ
ค่อนข้างที่จะเนียนกว่า
อืม
โดยเฉพาะเรื่องของการในอัตราเร่งเนี่ย
ครับ
มีความที่กระฉับกระเฉงรวดเร็วมากกว่า
อืม ครับ
ซึ่งแตกต่างจากของ Volvo ซึ่งค่อนข้างจะแบบทีมันจะอาจจะมีแบบการรอรอบเลยสักนิดนึง
อืม อา
แต่ถ้าพูดถึงเราขับไปโดยทั่วไปปกติเนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงกันแต่ถ้าเรื่องของอัตราเร่งผมต้องยกให้
ๆครับ อืม อืม
X3 ได้เปรียบกว่า
X3 ครับครับความนุ่มนวล
ครับ ความนุ่มนวลนี่ใกล้เคียงกันฮะ
ในการใกล้เคียงนะครับ
แต่ว่าของ Volvo นี่อาจจะแข็งกว่านิดเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเพิ่งจะทำให้มัน
นะฮะ
ไอ้นี่มากขึ้น
ครับแต่มันก็เป็นบุคลิกของ
เพื่อให้
Volvo ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะฮะจะมีความกระด้างอยู่นิดนึงแต่ผมแอบสังเกตแอบดูนะเขาก็พยายามอย่างยางนี่ก็ใช้แก้มยางสูงๆนะมาช่วยทั้งที่ล้อก็ล้อ18เหมือนกัน
<laughs> ใช่ฮะ ใช่ ล้อ0.8เหมือนกันครับ
นะฮะครับอันนี้จะแก้มยางต่ำนิดนึงก็คืออาจจะมาช่วยให้มัน soft แรง
ครับ
ลงไปได้แต่ก็ยังมีความกระด้างอยู่
ใช่แต่ว่าถ้าพูดถึงความสมรรถนะช่วงล่างนี่ผมว่ามีความใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกัน
ครับครับ อืม ใกล้เคียงกันนะครับครับ
ขับก็สนุกมีอะไรที่เข้าโค้งได้สบายเต็มที่
อืม อือฮึอือฮึ
แล้วก็พวงมาลัยนี่ก็ถือว่า Volvo นี่ทำปรับบุคลิกตัวเองมาใหม่
ครับ
ให้มัน firm มากขึ้น
อา
ครับ
เอาละครับ ขอบคุณคุณเอกชัยครับวันนี้ก็ได้ข้อมูลกันไปเต็มๆเลยนะฮะทั้งในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆที่มีในรถทั้ง2คันนะครับแล้วก็เรื่องของสมรรถนะที่คุณเอกชัยพูด
ครับ
ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ2คันนี้นะครับ เราโยนกลับไปให้ท่านผู้ชมครับว่าชอบคันไหนครับ